ครับต่อไปเป็นการดำเนินการในขั้นตอนที่ 5 คือการกำหนด โครงการในการแก้ไขปัญหาจากการที่เราได้วิเคราะห์ปัญหาในขั้นตอนที่ 4 มาแล้วว่าเราหมู่บ้านเรามีปัญหา 2 เรื่องที่จำเป็นต้องแก้ไขมีปัญหายาเสพติด นะครับ 2 ปัญหา ความยากจนนะครับ ก็มีหลายอย่างความยากจนมีหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวจะแก้ไปเรื่อยๆก็ยาเสพติดแล้วก็จะกำหนดโครงการ อาสาสมัครชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ต่อต้าน ป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติด เพราะเรามาทำเป็นอยู่เป็นประจำแล้วชุดชคบ ถ้าบ้านเมืองสงบแล้วก็ลด ความจำเป็นมาแต่ถ้ามันเกิดเหตุ ตำรวจแจ้งเตือนมาเฮ้ยหมู่บ้านนั่นเริ่มตัดสายไฟเริ่มขโมย คูโบต้าเริ่มอะไรแล้วเราชุดชคบก็ต้อง ระวัง ตั้งด่านชุมชนแล้วป้องกัน เหตุนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนมา ก็เดี๋ยวจะขั้นตอนที่ 6 เดี๋ยวผมจะให้สายตรวจมาร่วมกับชุดชคบเอาภาพไปลงว่าเรามีการตั้งด่านชุมชนในหมู่บ้านเนาะ ว่าได้แก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วคือการป้องกันแล้วนะ มันต้องทำ5หมู่บ้านนะครับ นี่เพิ่งไปได้หนองสเกโคกศรีละครแล้วก็หนองแห้วเหลืออีก2ลานจบก ปารังทำแล้วเหลือพระลานจบกที่เดียว ผู้ใหญ่ยังไม่หาบ้านให้เลยตอนนี้ เขาจะประเมินที่18นี้ทีนี้เขาจะประเมินจากยอดไลค์ยอดกดติดตามด้วย ดังนั้นพวกเราช่วยกดไลค์เพจของโรงพัก เดี๋ยวผมจะโยนไปในไลน์กลุ่มนะท่านกดตามลิงก์เอา มี TikTok Facebook Instagram อะไรต่างๆนะครับในนี้ก็ไปโหลดสมัครใช้กัน เราจะได้รู้ข่าวสารท่านทุกทีทันทุกทีนะครับ โครงการที่2ในการแก้ไขปัญหาความยากจน ก็โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองก็คือเรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มี3ห่วง2เงื่อนไขก็คือพอประมาณ มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันแล้วก็มีความรู้คู่มือคุณธรรมด้วยจึงจะรอดนะครับในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ท่านต้องพึ่งหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า สินค้าต่างๆ จะขึ้นสูงขึ้นเราก็ต้องอยู่ให้ได้ เรารายได้เท่านี้รัฐบาลช่วยมา 500-600 ทำยังไงเราจะต่อยอดได้ไปซื้อพันธุ์ผัก ซื้อพันธุ์ปลามาใครมีสระ ก็เลี้ยงปลาไปต่อยอดไปได้กินปลาได้กินอะไร ไม่ใช่ มีวันนี้กินวันนี้ให้หมด ไม่ต่อยอดต่ออะไรเลยไม่ลงทุนลงอะไรเลย บางคนไปซื้อเหล้าซื้อเบอร์หมด ภายในวันเดียวเอง มันก็เลย ปัญหาความยากจนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเราต้องสาวหาเหตุแล้วดับที่เหตุ ใครจนจากอบายมุขก็ดับอบายมุขให้ได้ก่อน ใคร มีที่ทำกินแต่ไม่มีผักกิน ท่านก็แก้ที่ตัวท่านนั่นแหละต้องขยันแล้วมันนั่งขี้เกียจคอยแต่เอาเงินไปซื้อ ตลาดไอ้ที่เรามีทำไมไม่ปลูกเอง ผักกะเพราผักอะไรต้องไปซื้อเขาทำไม ต้องแก้ที่เหตุถ้าขี้เกียจก็ต้องขยัน ความยากจนไม่มีในหมู่คนขยัน นะครับ มันการพึ่งพาตนเองดีที่สุด รัฐบาลก็ช่วยได้แค่นิดเดียว เราทำไงจะต่อยอดจากนี้ให้มันได้ นะครับซื้อพันธุ์ไก่ซื้ออะไรมาเลี้ยงก็ยังดี ได้ ขยายผลไป ครับ นี่คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ